เราโฟกัสที่การจับประเด็นอย่างที่บอกเวลาที่เราอ่านข้อสอบเมื่อกี้พาเราอ่านแบบเวลาที่เราอ่านในห้องสอบจริงเราก็จะอ่านอ่านผ่านไป และตอนที่พี่พยายามหาประเด็นให้เราตลอดอ่ะอันนั้นคือ step ของการทดนะแต่ไม่ได้ลุกขึ้นมาเขียนให้เราดูมันคือ step ของการทดว่าพอเราอ่านไปปุ๊บประเด็นนี้พูดว่าอะไรประเด็นนี้พูดว่าอะไรเราต้องทดไว้ทดไว้ทดไว้ตลอดถูกต้องไหมคะ แต่พอข้อสอบมันยาวอ่ะในขณะที่ทดเราอาจจะวาดรูปแบบนี้ก็ได้แต่เราไม่ต้องเขียนรายละเอียดเยอะขนาดนี้ก็ได้นะเพราะมันเสียเวลานึกออกไหมแต่เราต้องรู้ว่าข้อเท็จจริงคือมันมีที่ดิน3แปลงแล้วก็วาดที่ดินมาแปลง1 2 3โอเค แล้วยังไงต่อนะแปลง1 2เนี่ยโจทก์ฟ้องว่า มันเป็นของโจทก์ถูกต้องไหมคะแปลง1 2เนี่ยโจทก์ฟ้องว่าทั้ง3แปลงเนี่ยมันเป็นของโจทก์โอเคโจทก์ฟ้องว่าที่ดินทั้ง3แปลงเนี่ยมันเป็นของโจทก์แต่จำเลยสู้ว่า1กับ2เป็นของตัวเองแต่ตรงนี้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเราก็โน้ตไว้ประมาณเนี้ย แล้วก็อย่างที่พี่บอกเห็นไหมพอยประเด็นของค่าเช่าเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโน้ตเอาไว้ด้วยว่า ที่ดิน3แปลงเนี่ย ราคาค่าเช่าต่อแปลงเนี่ยมันเดือนละเท่าไหร่เพราะ point ตรงนี้มันลิงก์ไปที่224อย่างที่บอกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องโน้ตเอาไว้โน้ตเอาไว้พอเสร็จปุ๊บอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราสกัดหลักออกมา พอเราจบในส่วนของ ฝั่งโจทก์เนาะรู้ว่าโจทก์ฟ้องอะไรมารู้ว่าโจทก์ขออะไรในท้ายฟ้องทีนี้เราก็ต้องวาดภาพจำเลย หรือวาดอะไรก็ได้ให้เราสามารถรู้ได้ว่าคำให้การของจำเลยเนี่ยมันสู้มาว่าอะไรจำเลยสู้ว่าแปลง1 2เป็นของตัวเองเห็นไหมสั้นๆแปลง3เป็นของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ศาลพิพากษาว่าที่ดินทั้ง3แปลงเป็นของโจทก์จำเลยทำละเมิดโจทก์คราวนี้คำถามเนี่ยเขาถามว่าที่ศาลชั้นต้นสั่งรับอุทธรณ์ชอบหรือไม่ดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้อง short note ออกมาคือเขาอุทธรณ์ว่าอะไรเห็นไหมคะไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้แต่เราต้องสรุปข้อเท็จจริงแล้วสกัดหลักออกมาให้ได้ว่าอุทธรณ์ของจำเลยเนี่ยเขาอุทธรณ์ว่าอะไร ถ้าเราวาดภาพอะไรได้แบบนี้ คำว่าสรุปข้อเท็จจริง ตามที่ข้อสอบถามเราทำมันสำเร็จแล้วค่ะถ้าน้องสามารถสกัด รูปภาพออกมาได้แบบนี้สามารถจับประเด็นออกมาได้แบบนี้แปลว่าเราจับประเด็นในคำถามถูกต้องแล้วเราจับประเด็นในข้อสอบเป็นแล้วที่เหลือ อยู่ที่ว่าเราจะนำหลักกฎหมาย ในส่วนที่ประเด็นคำถามในข้อสอบข้อถามเนี่ยมาปรับกับข้อเท็จจริงได้ถูกหรือไม่ซึ่งการตอบคำถามมันจะมีอยู่แค่2ทางไม่ถูกก็ผิด มันมีแค่นี้ไม่ถูกก็ผิดแต่การตอบข้อสอบในชั้นปริญญาตรีค่ะต่อให้เราจะตอบผิดธงแต่ถ้าเรามีในส่วนของการวางหลักกฎหมายอธิบายหลักกฎหมายอย่างไรเสียก็ยังคงมีคะแนนอยู่นะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มใช่ไหมถ้ามี25อย่างน้อยๆเราต้องได้ยืนพื้นสัก15แต้ม นะคะตอบผิดแต่มันก็มีคะแนนได้เพราะท่านอาจารย์รู้ว่าโอเคเรารู้ว่าคำถามถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรารู้หลักกฎหมายนะเพราะเราวางหลักมาตามประมวลกฎหมายจุดๆวางหลักว่าโอเคเราวางหลักมาอาจารย์รู้ว่าเรารู้ ว่าข้อสอบกำลังถามอะไรเราจับประเด็นเป็นแต่ในท้ายที่สุดแม้เราจะตอบผิดธงมันยังมีคะแนนอยู่นะคะการเขียนตอบข้อสอบบรรยายให้ได้คะแนนดีนอกจากเราจะอธิบายได้แล้วว่าสิ่งที่ข้อสอบต้องการคืออะไรอย่าลืมยกตัวอย่างให้ท่านอาจารย์ผู้ตรวจเห็นเสมอนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ามันเป็นข้อสอบบรรยายท่านพยายามนึกตัวอย่างประกอบให้ได้เสมอ มันถึงจะทำให้เราได้คะแนนดี โอเคนะ อ่ะ โอเค และท่านเห็นข้อสอบในเทอมนี้ไหม ในติ่งคำถามอาจารย์บอกว่าให้อธิบายตามที่ได้ศึกษามา แปลว่าเวลาเขียนข้อสอบนะ ให้เราพยายามเน้นตามที่อาจารย์เขาสอนในห้องก่อน การยกตัวอย่างหรือการอธิบายอะไรก็ตามแต่ ให้เน้นตามที่อาจารย์เขาสอนในห้องก่อน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะยกตามตำรา ตามอะไรก็ตามเอกสารที่เราอ่านมาก็ค่อยยกนะคะก็ค่อยยกแต่โดยหลักแล้วอะอะไรที่อาจารย์เขาสอนในห้องควรเอามาเขียนตอบในกระดาษคำตอบก่อนอย่างน้อยๆก็ทำให้เขารู้ว่าโอเคเธอเรียนมาจริงเธอศึกษามาจริงอย่างนี้เป็นต้นต้องบอกว่าฐานความผิดอะไรก็ตามอะค่ะถ้าสมมติว่า มันไกลกันเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปวินิจฉัยขนาดนั้นก็ได้นึกออกไหมคือถ้ามันไกลกันเกินไปมากๆเนี่ย ก็ไม่ต้องไปวินิจฉัยก็ได้ถ้าเราเห็นแล้วว่าโอเคการกระทำดังกล่าวเนี่ย เราฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดยุติแล้วมันเป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ก็ให้เราพยายามนึกว่ามันคือการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ฐานไหน และ สมมติว่าเราเรียนอาญาจบมาหมดแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าในการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์แต่ละฐานความผิดอ่ะ มันก็จะมีการบัญญัติว่าถ้าสมมตินะคะการชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายสาหัสหรือตายอย่างเงี้ยก็ต้องระวังโทษหนักขึ้นเพราะนั่นมันเป็นผลโดยตรงมาจากการชิงทรัพย์ เห็นไหมคะโดยการใช้อาวุธหรือการใช้กำลังประทุษร้ายในจุดนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตร่างกายก็ได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทำร้ายแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจหรือเราอาจจะไม่ต้องไปวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวไม่เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายเพราะไม่ใช่กรณีที่ผู้กระทำมีเจตนาทำร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจคือพอมันเป็นความผิดที่มันดูไกลกันไปขนาดนี้ ไม่ต้องไปวินิจฉัยก็ได้ เว้นก็เสียแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้การลักทรัพย์เนี่ยมันมีการใช้กำลังทำร้ายอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแบบ ชกต่อยทุบตีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งคิดว่ามันชัดเลยนะ ว่าในขณะที่มีเจตนาเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ย มันก็มีเจตนาทำร้ายอยู่ด้วยมันเป็นเรื่องแบบกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้อง มาพิจารณาตามข้อเท็จจริงไปนะคะ